สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปลี่ยนผ่านสู่ความเฮงสี่ราศีต่อไปนี้ไม่มีเจ็บ ไม่มีจน คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดดวงสี่ราศีอันเนื่องมาจากดาวพฤหัสบดีย้ายใหญ่ในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าจะเห็นได้ว่าแอดมินทำคลิปหลายคลิปเกี่ยวกับดาวพฤหัสย้ายนะคะ เพราะว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆค่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ย้ายในครั้งนี้ถือว่าเป็นราชาโชคสำหรับทุกท่านเลยก็ว่าได้นะคะ ก่อนอื่นในทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ เรียกว่าเหนื่อยแต่รวยนะคะ อยากบอกชาวราศีสิงห์ว่าการที่ดาวเสาร์เล็งดวงชะตาอยู่นั้น จะกลายเป็นเพียงเรื่องจิ๊บจ้อยไปเลยค่ะ เพราะหลังจากที่ชาวราศีสิงห์เจอความเหนื่อยล้าจากอิทธิพลของดาวเสาร์มาเยือน ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพอมาถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งเป็นวันที่ดาวพฤหัสบดีมีการโยกย้ายราศี ซึ่งถือได้ว่าย้ายมาช่วยชีวิตของท่านโดยแท้นะคะ เมื่อดาวบุญโยกย้าย ส่งผลให้ชีวิตของชาวราศีสิงห์ดีขึ้นมากๆ ถึงแม้ว่าจะยังเหนื่อยกับการทำงานและการใช้ชีวิต แต่ก็เป็นความเหนื่อยที่มีความสุข เพราะการทำงานหนัก แต่มีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโยกย้ายมาใหม่ๆ จะเป็นช่วงจังหวะที่ดวงดีมากๆ เพราะดาวประจำตัวอย่างดาวอาทิตย์ จะโคจรเจอกับดาวพฤหัสบดี เป็นคู่มิตรใหญ่ ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดี จะมีความสำเร็จหลายอย่างเข้ามาในชีวิต เผลอๆจะได้โชคได้ลาภอีกด้วยนะคะ ขอแนะนำให้ชาวราศีสิงห์ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่น การถวายปัจจัยค่าไฟลงท้ายด้วยเลขห้า การถวายหลอดไฟห้าหลอด อานิสงส์จะส่งผลให้ดวงชะตาดีสิบเท่านั่นเองค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ เหนื่อยก่อนแต่สบายทีหลังนะคะ ชาวราศีกันถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีสองเท่า ดีทั้งเรื่องการงานและการเงิน ในเรื่องหน้าที่การงานถือว่าดีมากๆ ชาวราศีกันมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวัง โดยเฉพาะงานที่ทำอยู่จะสำเร็จเกินคาด เพียงแต่ต้องรอแบบใจเย็นๆ ให้เวลาสร้างความสำเร็จไปทีละงานทีละเรื่องค่ะ แต่ต้องทำใจไว้ว่าจะหวังพึ่งใครไม่ค่อยได้ การที่จะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่าง ต้องใช้ความอดทนอย่างมากแม้ว่าจะเหนื่อย แต่ความสำเร็จมาแน่นอนค่ะ หากช่วงนี้เวลาทำงานอะไร ให้ทำคนเดียว จะมีโอกาสเฉิดฉายมากกว่านะคะ หรือถ้าคิดจะเริ่มต้นธุรกิจ ก็อย่าเพิ่งมีหุ้นส่วน เพราะจะมีโอกาสเกิดปัญหาได้ค่ะ ส่วนเรื่องการเงินถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ดีมากๆนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเล็งเรือนการเงินอยู่ ส่งผลให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ไม่มีปัญหาทางด้านการเงินมากวนใจ ถึงมีปัญหาสักพักก็จะคลี่คลายหายไปนั่นเองค่ะ ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินเช่น การบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาส ด้วยเงินลงท้ายด้วยเลขห้า หรือตักบาตรพระในเช้าวันเกิด ด้วยอาหารห้าชนิด เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เรียกได้ว่าชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากค่ะ ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีตุลเหนื่อยมากๆ แม้ว่าทำงานเต็มที่ แต่ก็ไม่สำเร็จเต็มร้อยสักที เหมือนมีอะไรมาขัดขวางความเจริญอยู่ แต่จากนี้ไปขอให้เบาใจได้เลยค่ะ เพราะเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายปุ๊บ ส่งผลให้ดวงชะตาชาวราศีตุลดีขึ้นปั๊บเลยนะคะ ชาวราศีตุลดวงดีมีโอกาสประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน จะมีข่าวดีเรื่องใหญ่ๆ เช่น ได้ลูกค้ารายใหญ่ ได้เลื่อนขั้นไปรับตำแหน่งใหญ่ ดีลงานใหญ่ๆได้สำเร็จ แต่บอกก่อนว่าจะเหนื่อย แต่ขอให้อดทน และทำให้สุดความสามารถ เพราะผลลัพธ์ที่ได้ดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายผ้าไตรจีวร การถวายสังฆทาน และควรทำบุญการศึกษาควบคู่กันไปด้วย จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายการที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์เปลี่ยนแล้วดีค่ะ หลังจากดาวพฤหัสบดีมีการโยกย้ายราศี ดวงชะตาของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เช่น เปลี่ยนงาน เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่ชาวราศีพิจิกไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แม้ว่าช่วงแรกอาจจะเหนื่อย เพราะเจองานกดดันบ้าง ถึงต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆ ถ้าอดทนได้ก็จะประสบความสำเร็จ แถมจะสำเร็จแบบยาวๆ ก้าวหน้าแบบไม่หยุดยั้งอีกด้วยค่ะ ชาวราศีพิจิกเป็นราศีที่ชีวิตมีโอกาสก้าวหน้าได้ มีโอกาสมีทรัพย์สิน แต่จะมีเรื่องของหนี้สินมาเกี่ยวพัน แล้วก็จะเป็นหนี้สินที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือสัตว์ ไถ่ชีวิตสัตว์ และควรทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนพิการควบคู่กันไปด้วย ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสี่ราศีเรียกได้ว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ความเฮงนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ